องค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่อง ร่วมกับกองกำลังรักษาช้างป่าและทรัพย์สินประชาชนและชาวบ้าน บ้านคลองโป่งตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกันปลูกพืชอาหารให้ช้างป่า เพื่อสร้างแหล่งอาหารและให้ช้างป่าสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ค่ะ ที่แปลงปลูกป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวหมู่สิบ บ้านคลองโป่ง ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนายสมหมายวิเชียรชั้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการปลูกพืชอาหารช้าง ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่อง ร่วมกับกองกำลังรักษาช้างป่าและทรัพย์สินประชาชนจัดขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากพระอาจารย์มนัสมันตะชาโต เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เขาแหลมบ้านคลองโปร่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบ บ้านคลองโป่ง ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ร่วมกันปลูกหญ้าเนเปีย เพื่อเป็นพืชอาหารให้ช้างป่า และสร้างแหล่งอาหารให้กับช้าง การจัดทำโครงการปลูกพืชอาหารให้ช้างเป็นความคิดริเริ่มของอาจารย์มนัสมันตะชาโต เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์เขาแหลมบ้านคลองโป่ง ที่ต้องการร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่แก้ปัญหาช้างป่าจากเขาอ่างลือใน ที่หนีภัยแล้งลงมาหากินทำลายพืชสวนพืชไร่ของชาวบ้านได้รับความเสียหายทุกปี ซึ่งแนวทางการดำเนินงานได้ใช้เครื่องจักรไถปรับพื้นที่สร้างแปลงปลูก พร้อมจัดกิจกรรมโครงการให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมปลูกหญ้า สร้างแหล่งอาหารให้ช้างขณะเดียวกันชาวบ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ตระหนักถึงการแก้ปัญหาที่ให้ผลในระยะยาว ตลอดจนเป็นการปกป้องช้างป่าไม่ให้ถูกทำร้าย และดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับคน และธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน โดยในวันนี้ชาวบ้านหมู่ที่สิบบ้านคลองโปร่ง ตำบลขุนซ่อง พร้อมด้วยกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน และเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาช้างป่าและทรัพย์สินประชาชน ได้ร่วมกันปลูกหญ้าเนเปีย เพื่อเป็นพืชอาหารให้ช้างป่าบนพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวจำนวน แปดสิบสี่ ไร่ เพื่อเพิ่มแหล่งอาหารให้กับช้างป่าค่ะ
ทางตำบลขุนซ่องนะโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องกับท่านนายอำเภอ แก่งหางแมวนายอำเภอวิวัฒน์สุภาพแล้วก็ทางพระอาจารย์มนัสนะครับท่านได้ ทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมา หลายปีแล้วนะครับปีนี้ก็เป็นการมาปลูกในพื้นที่แปดสิบกว่าไร่ นะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ช้างเคยอยู่มาก่อนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็เห็นร่องรอยนะเนี่ยตรงจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็จะเป็นจุดที่ช้างเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเนี่ยนะครับมาถ่ายเอาไว้โชว์เราว่าอยากจะมาร่วมงานกับเราด้วยนะ เป็นการมาปลูกหญ้าเนเปีย นะให้เป็นอาหารของช้าง หญ้าเนี่ยเราปลูกไปวันนี้อาจจะเห็นว่ายังแล้งอยู่แต่เดี๋ยวพอฝนตกปุ๊บเขาก็จะขึ้น นะครับเราช้างมาเขามามีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้แล้วก็มีดินโป่ง ทั้งช้างทั้งกระทิงทั้งวัวแดง ทั้งกวางพวกนี้นะเขาอยู่ด้วยกันเป็นสังคม ถ้าเราเจอช้างป่านะเราก็อย่าทางที่ดีเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้นะครับลองดูว่าถ้าเป็นยิ่งโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะก็ไม่ไม่ควรที่จะควรจะอยู่ในในบ้านในอะไรหรือว่าถ้าไปก็ควรจะไปหลายคนนะครับ
นายณภัทรคุณผลนะครับนายณภัทรคุณผลช่วยเอากุญแจรถมาให้คุณพ่อด้วยนะครับ
ไม่คุ้นเคยไม่อะไรก็ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา นะครับเดี๋ยวเขาก็คงไปช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่
คุณณภัทรคุณผลนะครับช่วยเอากุญแจรถมาให้พ่อด้วยนะครับ
ฉลาดแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณเขารู้นะว่า เขาอยู่ตรงไหนได้ปลอดภัยตรงไหนไม่ปลอดภัยนะครับตรงไหนที่เขาเคยอยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาประจำถิ่น